ครับโค้ชลิงครับพูดถึงเกมวันนี้ครับของลูกทีม
ก็ค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานนะก็ต้องยอมรับว่าวันนี้แม่โจ้เขาก็มุ่งมั่นในบ้านที่เขาต้องการสามแต้มแมตช์แรกแต่เราก็พยายามที่จะมามาเพื่อสามแต้มเหมือนกันแต่ก็ พลาดเพราะว่าเรื่องของมาตรฐานค่อนข้างต่ำวันนี้น้องๆทุกคนค่อนข้างจะต่ำกว่ามาตรฐานหลังจากที่เรากำศึกจาก บิ๊กเกมกับกับพิษโลกก็ทำให้ค่อนข้างที่มีการเดินทางด้วยก็เข้าใจว่าล้าแต่ก็มันก็ต้องดีกว่านี้นะครับเราเราก็ไม่ได้ไปโทษว่าเอ้ยการเดินทางหรืออะไรแต่ก็ค่อนข้างที่จะต่ำกว่ามาตรฐานก็ต้องยอมรับความไม่แพ้ครับผมก็ถือว่ายังไม่ได้ดีแล้วก็ต่ำกว่ามาตรฐาน
ได้เห็นจุดเด่นจุดด้อยของเกมในเกมนี้ไงบ้างของทีม
ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็มันมันมันไม่ใช่ passion ในการที่ เป็นทีมพิจิตรนะครับก็ค่อนข้างที่วันนี้ค่อนข้างที่จะรู้สึกแบบ ทุกคนมันมันเหมือนไม่กระหายแล้วก็ passion ในการที่การทุ่มเทหรือว่าด้วยด้วยเราเตะมาหกโมงตลอดแล้วก็มาเจอสี่โมงด้วยก็อาจจะมีผลนิดนึงแต่ก็มันมันมันไม่ใช่ปัญหาด้วยด้วยการเล่นฟอร์มการเล่นนะช่วงที่ก่อนที่จะเสียประตูก็ยังยังโอเคแต่พอมาเสียประตูทุกคนกลายว่าอ่าเขาเรียกว่าสมาธิแล้วก็เรื่องของระบบกระบวนการวิธีการมันก็ก็เปลี่ยนไปยิ่งเราจะเอาคืนก็โดนโต้กลับโต้กลับก็เสียประตูค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงก็ถือว่า มาตรฐานในการเล่นวันนี้ค่อนข้างที่จะต่ำต่ำกว่าที่ที่ที่เป็นมาก็ถือว่ายังยังไม่ดีมากครับผม
ครับ สำหรับเป้าหมายของพิจิตรปีนี้ยังไงบ้าง
คือก็อย่างที่บอกเราเป็นน้องใหม่เพราะฉะนั้นการสร้างทีมเราก็พยายามยืนอยู่กับทีสามให้ได้ถ้ามันจะไปหรือค่อยๆคืบคลานไปหรือหรือในการที่สร้างระบบของทีมไปให้ให้ไปแชมเปี้ยนลีกได้เราก็ต้องต้องไปเราไม่ได้ตั้งเป้าสูงขนาดที่ว่าเราเอ้ยเราต้องขึ้นทีสองหรือว่าเราเราจะต้องเออแชมเปี้ยนลีกเลยภายในปีแรกครับผมก็เราก็พยายามที่จะสร้างกระบวนการและวิธีการไปไปค่อยๆเดินไปครับผม
ครับ สำหรับเกมนัดหน้าครับของพิจิตรครับ
ก็ในบ้านสถานเดียวก็คือสามแต้มนะครับเรามาเยือนวันนี้เราก็ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าฐานต่ำกว่ามาตรฐานแล้วมันมันไม่มีแต้มกลับบ้านก็ค่อนข้างที่จะต้องแบกสามแต้มในบ้านให้ได้ไม่มีทางอื่นไม่มีทางเลือกอื่นไม่มีการแก้ตัวครับผม
ครับ ฝากถึงแฟนคลับพิจิตรครับซึ่งมาเชียร์วัน็นี้แล้วก็
ก
เชิญชวนให้มาเชียร์ในบ้านนัดหน้าครับ
ครับครับ ครับครับก็ก็วันนี้ก็ก็ค่อนข้างที่จะมามากันเยอะอยู่ครับก็ก็ขอบคุณครับเดินทางมาไกลแต่วันนี้ก็ต้องขอโทษแฟนบอลด้วยที่ที่เราทำไม่ได้แล้วก็ เล่นในที่มันไม่เป็น passion ของพิจิตรเพราะนั้นก็กลับไปซ้อมแล้วก็ทำงานให้หนักเพื่อแมตช์หน้านะครับก็ขอโทษแฟนบอลแล้วก็ฝาก แมตช์หน้าเรากลับไปในบ้านก็มาเชียร์มาให้กำลังใจน้องผมเชื่อว่าเรากลับมาได้แน่นอนครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ครับครับ